ขณะที่หุ้นสหรัฐมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ bitcoin ยังคง sideway ไม่ไปไหน หรือเราอาจจะต้องรออยู่ในตลาดหมีอีกยาวนานอย่างน้อย สาม เดือน คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตมุมมองต่างๆ แล้วก็มาอัปเดต on chain และอัปเดตกราฟ BTC ในวันนี้ไปติดตามครับ กินกาแฟนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่า BTC เนี่ยมีการวิ่ง sideway อยู่เป็นเวลานาน เราจะลองมาอัปเดตกันว่ามีมุมมองไหนบ้างที่น่าสนใจ และก็มาอัปเดต on chain กันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย ซึ่งเสียงวันนี้ผมก็คงจะแปลกๆหน่อยนะ ก็เหมือนจะมีอาการของลองโควิดเข้ามานะครับ โอเค เราไปติดตามและพูดคุยในคลิปนี้ ใครอยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูที่มุมมองแรกเป็นมุมมองที่น่าสนใจสำหรับ Bitcoin ใน Time Frame มันเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเทียนมันเนี่ยจะปิดในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้นะอีกประมาณ สองสาม วันต่อจากนี้ ซึ่งถ้าหากเป็นการปิดแท่งเทียนมันแบบปิดหลุดในส่วนของแนวรับสำคัญ ที่ไม่ได้เป็นการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ เหมือนในช่วงโควิดเนี่ยมีการปิดหลุดร่วงมาถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ แต่สุดท้ายเป็นการปิดกลับมายืนบริเวณแนวรับสำคัญของ trend line ใน time frame มันได้ ในที่ซึ่งเดือนนี้ค่อนข้างที่จะน่ากังวลสุดๆ เนื่องจากแนวรับสำคัญโซนสีเขียวเนี่ยเราน่าจะปิดหลุดมาเป็นที่แน่นอนแล้วนั่นเอง ในที่ซึ่งในอดีตที่เคยผ่านมาถ้าหาก time frame มันมีการปิดแท่งเทียนที่หลุดแนวรับสำคัญกว่าจะใช้เวลากลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้ง ใช้เวลาถึง หก เดือนนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะใจท้อและก็ออกจากตลาด crypto ไปเป็นที่แน่แท้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม่สามารถทนอยู่กับความทรมานของตลาดมีได้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังที่เราอาจจะต้องได้เจอกันนะครับ ซึ่งต่อไปขณะที่มันเป็นภาพขาลงที่ชัดเจน แต่ตามข้อมูล on chain แล้วบ่งบอกว่ามี whale หรือวาฬเนี่ยมีการช้อนซื้อ bitcoin อยู่นั่นเองเป็นเหมือนช่วง accumulation หรือช่วงโซนสีเขียวเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่าเมื่อเข้าซื้อที่โซนสีเขียวหรือเข้าซื้อที่ช่วงที่ whale หรือวาฬเขาเข้าซื้อกันเนี่ย ก็พอจะเป็นจุดที่ทำกำไรได้บ้าง เพียงแค่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะนานแค่ไหนเนี่ยในช่วงเวลาแต่ละช่วงอาจจะแตกต่างกัน อย่างช่วงนี้ที่เคยเกิดขึ้นก็คือในภาพเมื่อกี้นะครับใช้เวลาถึง หก เดือนนะกว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถามว่าได้ราคาที่ถูกไหมก็ต้องบอกว่าเราได้ราคาที่ถูกมากๆแล้ว เพียงแค่ว่าเราแข่งกับเวลาในการปรับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ และตามข้อมูล on chain อีกอย่างหนึ่งที่บอกบอกว่าเกินกว่าครึ่งของ supply Bitcoin เนี่ยยังคงกำไรในขณะที่ลงมาเกือบ ห้าสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเกือบประมาณ สองร้อยสิบสาม วันเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงกำไรอยู่ โอ้โห ก็น่าเหลือเชื่อมาก ในที่ซึ่งอดีตถ้าหากลงมาในช่วงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังคงกำไรอยู่เนี่ย จะใช้เวลาอีกประมาณเกือบ สาม เดือนนะ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน เพื่อปรับตัวลดลงมาให้โมเมนตัมตรงนี้เนี่ยเหลือเพียงประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละช่วงที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ จะใช้เวลาอีกประมาณอย่างน้อยๆนะ สาม เดือนเพื่อไปหาจุด bottom หรือจุดต่ำสุดนั่นเอง ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือราคาเนี่ยจะยังปรับตัวลดลงได้อีกอยู่เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ว่าเรายังมีโอกาสปรับตัวลงมาได้ถึงในส่วนของ BTC Supply เนาะเหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างในอดีตที่แต่ละช่วงเราอาจจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยๆ สาม เดือนเพื่อไปหาจุดต่ำสุดนั่นเอง แสดงว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพึงระวังเอาไว้นะครับ ถึงจะมีการปรับตัวในช่วงวันนี้ในระยะสั้นในระยะอะไรก็ตามแต่ยังมีโอกาสของมุมมองขาลงในภาพ long term ที่น่าเป็นห่วงอยู่นั่นเอง และก่อนอื่นเลยผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX ถ้าเพื่อนๆใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแทบจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย ค่าธรรมเนียมมีผลต่อการเทรดมากๆนะครับ เพื่อนๆใช้ได้ทั้ง spot แล้วก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ ผมก็เทรดที่ OKX เหมือนกัน แล้วก็มี ที พี ไปบ้างแล้วนะบางส่วน ก็มีลบบ้างบวกบ้าง ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ผมจะเปิดหลายออเดอร์พอสมควร และมีออเดอร์ที่ยังไม่ไปถึงเนี่ยอีกเยอะนะครับ ผมเพื่อนๆก็เห็นว่าผมเปิดเยอะได้ เนื่องจากมีค่าธรรมเนียมที่ถูกนั่นเอง เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยนะครับ โอเค เรามาอัปเดตที่ เอส แอนด์ พี ก่อน เพื่อจะเห็นว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยว่าน่าจะเป็นการปรับตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว ดอกเบี้ยน่าจะแบบผ่านพ้นวิกฤตที่มันรุนแรงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนว่าในส่วนของกลุ่มหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวอย่างชัดเจน และกำลังปรับตัวเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame Daily ซึ่งต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ผมมองว่าน่าประหลาดใจนะ เพราะว่าเขาปรับตัวมาได้ดีพอสมควร และถ้ามองในเชิง Double Bottom เนี่ยมีโอกาสไป test ถึงโซนแนวต้านสำคัญโซนด้านบนเลยเนาะ อยู่ที่เส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเนาะจากการที่เบรกออกมาด้วย volume จาก แมค ดี ทั้งโมเมนตัมต่างๆ สวยงามพอสมควร แต่ในที่ซึ่งพอเรามาดูในส่วนของ Bitcoin Long ที่ผมชอบจะเอามาเปรียบเทียบอยู่เสมอนะว่ามันจะเป็นการกลับตัวของ Bitcoin หรือยังก็ต้องบอกว่ายังเลยนะครับ เนื่องจากยังคง sideway อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่น่าจับตาคือ แมค ดี เนี่ยใกล้จะปรับตัวตัดกันแล้ว ฉะนั้นแล้วอาจจะต้องรอเวลาอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ ต้องทนรอหน่อยนิดนึงถึงจะมองเห็นการกลับตัวของ Bitcoin ในภาพ short term สิ่งสำคัญเลยจริงๆผมก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายสำหรับ Bitcoin นะครับ เนื่องจาก แมค ดี เนี่ยก็เริ่มน่าสนใจแล้ว เนื่องจากใกล้จะตัดกันเหนือศูนย์แล้วนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ Stochastic ใน Time Frame สิบสอง ชั่วโมงด้วย แต่สุดท้ายแล้วผมก็จะมองว่ายังมีส่วนแนวต้านสำคัญของเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขากำลังจะวิ่งมาเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยเบรกขึ้นไปเนี่ยอาจจะไปเจอเส้น เอ็ม เอ อีก และอาจจะยังไม่ผ่านอีกผมมองว่าเอออาจจะต้องใช้ใช้เวลา sideway ไปอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโอเคสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะผมมองว่าจนกว่าเนี่ยในส่วนของ Bitcoin เนี่ยจะ break falling wedge ตรงนี้ออกไปยืนบริเวณแนวรับสำคัญช่วงนี้ประมาณ สองหมื่ มื่นเก้าพันหกร้อย เนี่ยยืนแบบเต็มเต็มแท่งให้ได้นะผมถึงจะมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวตามมุมมองของการเออเป็นการ fake out จาก triangle ในกรอบเล็กตรงนี้เนาะ fake out ขึ้นไปแทนนะครับและปรับตัวเป็นขาขึ้นแทน อะไรแบบนี้นะเล่น run trend แบบนี้เนาะแต่ในที่ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นการยก low ต่ำลง high ก็ยังต่ำลงอยู่เลยฉะนั้นแล้วผมก็ยังมองว่ายังคงเป็นการ sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละช่วงของ Bitcoin เนี่ยใช้เวลา sideway ค่อนข้างนานเนาะอย่างในกรอบเนี่ยเป็นการ sideway down ที่ผมมองว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับช่วงปัจจุบัน ผมจะลองวัดดูแล้วกันนะครับว่าใช้เวลาเนี่ยประมาณอ๋อกี่วันเนาะจะลองวัดกันดูนะครับตรงนี้เนี่ยประมาณเกือบเดือนหนึ่งเนาะงั้นเราจะลองวัดตรงนี้กันดูนะครับว่าเราใช้เวลามากี่วันแล้วอันนี้เพิ่งจะสิบเก้าวันเองนะผมก็มองว่าเอออาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณต่อจากนี้อีกประมาณเนาะเกือบจะสิบวันเนาะอีกประมาณเกือบจะอาทิตย์เลยนะครับเป็นไปได้เนาะถ้าเราเปรียบเทียบกับอดีตที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเนาะเหมือน falling wedge เหมือนกัน ตรงนี้ใช้เวลากี่วันเราลองวัดแบบคร่าวๆนะครับใช้เวลากี่วัน อันนี้ก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งมันเหมือนกันนะแสดงว่าผมมองว่าอีกประมาณเกือบจะสิบวันเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับในการ sideway down ที่ใกล้เคียงกันเนาะหรือเอาอย่างช่วงนี้ก็ได้เป็นการ sideway down เหมือนกันตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าวันเหมือนกันแต่อันเนี้ยเพิ่งจะยี่สิบเอ่อประมาณสิบเก้าวันเท่านั้นเองผมก็มองว่าน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะเกิดการเลือกทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปก็เป็นเหรียญ Kub ทิ้งท้ายแล้วกันครับเนื่องจากเหรียญ Kub เนี่ยโอ้โหมีข่าวหนาหูเนาะผมก็ได้อัปเดตใน stream ไปแล้วเนาะจริงๆแล้วผมวงไว้นานแล้วนะครับใน แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือราคาเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงมามากๆรวมถึงโซนถัดไปเลยนะที่ผมมองว่าจะร่วงลงมาถึงก็ตาม volume profile ด้านซ้ายมือนะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณสี่สิบบาทนะมีโอกาสมากๆนะครับถ้าแนวโน้มของ Kub เนี่ยยังไม่ได้เกิดแท่งเทียนในการกลับตัวและถ้าในภาพรวมของ crypto ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่แบบนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะรับไม่อยู่ในโซนเจ็ดสิบห้าอาจจะร่วงลงไปถึงสี่สิบบาทได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้เนาะเพื่อนๆอยากให้ผมพูดถึงเดือนไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX คลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยช่วงนี้ก็เป็นขาลงที่น่าเบื่อนะครับก็จะเป็นอาการประมาณนี้เนาะเพื่อนๆใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนี่ยผมจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชนสามารถเทรดได้ทั้งแบบขา long แล้วก็ขา short เนาะในเมื่อตลาดมันเป็นแนวโน้มแบบนี้เราก็ต้องอาจจะมีการเพิ่มเทคนิคในการเทรดทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเหมือนที่ผมเทรดนะครับผมก็เทรดทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเนาะมีลบๆบวกๆก็แล้วแต่การวางแผนรับมือกับความเสี่ยงนะครับผมตั้งใจทำทุกคลิปอยากให้เพื่อนได้ตังค์อย่าลืมไปเหาฉลามที่ก่อนมากับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ